ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoVogue วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจรุ่นที่ฮือฮาที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก จาก Toyota Toyota SUV Mini หรือ Mini Land Cruiser FJ รถยนต์ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับการออกแบบในสไตล์คลาสสิกร่วมสมัย ถ่ายทอดบุคลิกแบบ grandeur ใหม่ของ Land Cruiser แต่มาในขนาดเล็กและเหมาะกับชีวิตในเมืองและเส้นทางลุยเบา เริ่มกันที่ภาพรวมเบื้องต้นกันก่อน codename ภายในโครงการนี้คือ ห้าร้อย ดี และคาดว่าจะใช้ชื่อทางการ Land Cruiser FJ เมื่อเปิดตัวจริงโดยใช้แพลตฟอร์มแบบ Body on Frame หรือ โช้ค at Frame ซึ่งแบ่งปันกับ Toyota Hilux Champ ที่ผลิตในประเทศไทยรถรุ่นนี้มีความยาวโดยรวมประมาณ สี่พันสี่ร้อยสิบถึงสี่พันห้าร้อย มิลลิเมตร ความกว้างประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และความสูงราว หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร มีระยะช่วงล้อ Wheelbase ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบถึงสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่กว่ารถรุ่นเช่น Suzuki Jimny เล็กน้อยแต่นั่งได้ ห้า ที่นั่ง ในแง่ความคาดหวังขององค์การเปิดตัว แผนแรกคือเผยโฉมในงาน Japan Mobility Show ช่วงปลายเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า และเริ่มจำหน่ายในตลาดญี่ปุ่นและไทยช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ขีดขีดขีด เมื่อมาถึงออกแบบภายนอก Exterior ของ Toyota SUV Mini สองพันยี่สิบหก ความโดดเด่นอยู่ที่เส้นสายที่บอกเล่าเอกลักษณ์ Land Cruiser ทั้งไฟหน้าทรงกลมหรือครึ่งวงกลมที่ล้อมกรอบด้วยฟีเจอร์ แอล อี ดี ล้อมรอบพร้อมกระจังหน้าที่พิมพ์คำว่า Toyota แบบตัวพิมพ์ใหญ่ห้องโดยสารที่หน้าตาแข็งแรงเพิ่มลุคแบบลุยย้อนยุคแต่ทันสมัย ตัวรถมีความคลาสสิกแบบย้อนยุคเน้นความสมดุลของแนวเส้นตัวถัง มี over fender ที่ใหญ่อยู่ด้านข้างเพื่อรองรับยางลุย อีกทั้งด้านท้ายมีดีไซน์ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ชุดตกแต่งเสริมให้ดูทันสมัยและกว้าง พร้อมประตูท้ายแบบ swing out พร้อมติดตั้งล้ออะไหล่หลังรถ ลักษณะซุ้มล้อที่ push to corner หมายถึงล้ออยู่สุดควนตัวถังทำให้ overhang ด้านหน้า หลังสั้นและ ground clearance ประมาณ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร ช่วยสร้างสมรรถนะออฟโรดในคลาสเล็กได้ดี สีตัวถังได้รับการออกแบบเจ็ดเฉดสีแต่รายละเอียดแต่ละสียังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการ จากข้อมูลคาดว่าจะมีสีให้เลือกที่หลากหลายเช่นเดียวกับ Hilux Champ ในไทย ขีดขีดขีด ด้านภายใน Interior แม้จะยังไม่มีภาพจริงจากโรงงาน แต่จาก render ที่เผยโดยเบสกาและ Headlight Mag ของไทยมีข้อสังเกตว่า ห้องโดยสารดูเรียบง่ายเน้นความแข็งแรง มีมาตรวัดดิจิทัลหรือจอมาตรวัดหน้าปัดสไตล์ทันสมัย รวมถึงหน้าจอ Infotainment ขนาดกลาง อาจรองรับ Apple CarPlay Android Auto รวมถึงมีพอร์ต ยู เอส บี-C และแผงควบคุมอุณหภูมิแบบง่ายและใช้งานสะดวก วัสดุภายในคาดว่าจะเน้นทนทานใส่ใจฟังก์ชันเหมาะทั้งใช้ในเมืองและลุยเบาส่วนเบาะมีที่นั่ง ห้า คนเบาะหลังอาจถอดหรือพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ แม้ว่าอาจไม่มีความหรูหราสไตล์ SUV Luxury เต็มรูปแบบแต่เน้นสมรรถนะความทนทานและประโยชน์ใช้สอยในกลุ่มลูกค้ากลางล่างที่ต้องการรถยนต์ สี่คูณสี่ กระทัดรัดที่สมรรถนะดี ขีดขีดขีด ในส่วนขุมพลัง Powertrain เริ่มต้นคาดว่าจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร สอง ที อาร์ เอฟ อี ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหกถึงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะและระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมดิส Limited Slip ต่างๆ Torsen Diff เพื่อเพิ่มการยึดเกาะล้อในเส้นทางต่างๆ ยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่ารุ่นไฮบริดหรือดีเซลจะเปิดตัวพร้อมกัน โดยแหล่งข่าวบางแห่งระบุว่าอาจมีเครื่องดีเซล สองจุดสี่ หรือ สองจุดแปด ลิตรตามมาในภายหลัง แต่เบื้องต้นไม่มีแผนสำหรับรุ่น Plug-in Hybrid หรือ อี วี ขีดขีดขีด ราคา Price ณ ตลาดญี่ปุ่นข้อมูลล่าสุดจากคาสคุปรายงานว่าราคาน่าจะอยู่ระหว่าง สี่จุดศูนย์ ถึง สี่จุดห้า ล้านเยน หรือประมาณ สองหมื่นหกพันหกร้อย ถึง สามหมื่น ดอลลาร์อเมริกา ซึ่งถูกกว่า Land Cruiser รุ่นใหญ่หลายรุ่นพอสมควรในตลาดสหรัฐอเมริการาคาประมาณเริ่มต้นราว สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ไปจนถึงกว่า สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในรุ่นท็อปสุดสำคัญคือรถอยู่ในระดับราคาต่ำกว่า Land Cruiser รุ่น สามร้อย ซีรีส์ที่เริ่มต้นประมาณ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับตลาดไทยยังไม่มีราคาประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าราคาในไทยจะอยู่ในระดับใกล้กับฐานผลิต ซึ่งอาจให้ราคาขายแนะนำที่เหมาะสมกว่าในภูมิภาคนี้ ขีดขีดขีด สรุปสั้นๆสำหรับบทความนี้ Toyota SUV Mini หรือ Mini Land Cruiser เอฟ เจ คือรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ปนกลิ่นอาย Land Cruiser ยุคย้อนยุคและสมรรถนะจริงจังตัวถังแข็งแรงขับเคลื่อน สี่คูณสี่ ระบบ Body on Frame เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการรถลุยในชีวิตประจำวัน ความกว้างภายในเพียงพอสำหรับ ห้า ที่นั่งเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ลิตร หก เกียร์ระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่พร้อมลุยส่วนการออกแบบภายนอกเน้นจิตวิญญาณคลาสสิกแต่ทันสมัย ภายในเรียบง่ายเน้นการใช้งานจริง และคาดราคาเปิดตัวอยู่ในระดับ สองหมื่นหกพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าระดับกลางสูง สำหรับผู้ชมของช่อง AutoVogue ที่กำลังรอดูรถ SUV ใหม่ๆ รุ่นนี้ถือเป็นรถที่ไม่ควรพลาด เพราะมีความโดดเด่นทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและการใช้งานจริงทั้งยังผลิตในประเทศไทย และน่าจะจำหน่ายในประเทศไทยในต้นปี สองพันยี่สิบหก อีกด้วย ขอบคุณที่ติดตามชมครับ หากมีข่าวคืบหน้าหรือภาพใหม่แหล่งเป็นทางการมาอีก ผมจะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีนะครับ ลองฝากไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่ของเรา AutoVogue กันครับ